ซุปเปอร์เล็กลั่นเตรียมอาวุธครบเครื่องเซอร์ไพรส์ทาเกียในศึกใหญ่ไม่ยอมเป็นเหยื่อรายที่สามของนักปราบมวยไทย แหมได้ฟังกันแบบนี้แล้วก็ถือว่าชื่นใจทีเดียวครับสำหรับทางด้านซุปเปอร์เล็กที่ออกมาตอบโต้ทางด้านทาเกียครับว่าขออาสาดับฝันทาเกียเองครับที่หวังจะเก็บนักมวยไทยเป็นรายที่สามครับหลังจากชนะทางช่อฟ้าแล้วก็ชนะทางเฟอร์รารี่มาครับและก็หวังชนะแชมเปี้ยนคิกบ็อกซิ่งของเราก็คือทางด้านซุปเปอร์เล็กด้วยครับเพื่อคว้า fast track แล้วไปชิงแชมป์กับทางรถถังจิตเมืองนนท์ครับเขาจะเป็นยอดนักปราบมวยไทยต่อครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับผมอย่างที่ทราบกันไปครับสำหรับทางด้านซูเปอร์เล็กก็เป็นแชมป์ปัจจุบันเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งฟลายเวทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากค่ายเกียรติหมู่เก้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมไฟต์ล่าสุดก็ชนะทางด้านวิลเลียมน็อกเอาท์ในยกที่สามแล้วก็ชนะน็อกเอาท์ทางนาบินอานานครับตอนรับน้องใหม่อย่างนาบินอานานได้อย่างโหดเหี้ยมครับชนะไปในยกที่หนึ่งครับผมก็ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองก็เป็นมวยที่มีความคล่องตัวพอสมควรนะครับในไฟต์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลุมพินีแล้วก็เกียรติประวัติของเขาที่ผ่านมาก่อนที่จะมาอยู่ใน ONE ลุมพินีครับแล้วก็สู่สังเวียนใหญ่ในศึกนี้กับทาเกียครับผมทางซูเปอร์เล็กเองก็กล่าวนะครับว่าการไม่เลือกงานถือว่าจะไม่ยากจนครับผมแล้วก็การที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของ ranking ของเป็นทุกวันนี้ทางด้านซูเปอร์เล็กก็เป็นจ่าฝูงครับที่ต้องคงไว้ต้องสกัดไม่ให้ทาเกียขึ้นมาครับเพื่อผ่านทางด้านซูเปอร์เล็กแล้วก็ไปชิงแชมป์กับทางด้านของรถถังจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็ไม่สนด้วยครับว่าทางทาเกียจะดับนักมวยไทยมาได้ทั้งสองคนทางด้านช่อฟ้าหรือว่าเฟอร์รารี่ครับทางด้านซูเปอร์เล็กเองก็เตรียมอาวุธครบเครื่องไว้ประเคนให้กับทางด้านทาเกียตามบทสัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของทางด้านซุปเปอร์เล็กก่อนเลยว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ ผมพักจากไฟท์ที่แล้วสี่วันพอรู้ว่ามีรายการขึ้นชกต่อผมก็ตอบรับที่จะชกไฟท์ที่ชกกับนาบินผมไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมายก็คิดว่าได้ซ้อมต่อเนื่องไม่น่ามีปัญหาพอรับชกไฟท์นี้ต่อก็จะไม่มีปัญหาในการซ้อมประมาณหนึ่งสัปดาห์ร่างกายก็เข้าที่แล้วครับ ผมรู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสขึ้นชกทั้ง ONE ลุมพินีและ ONE Fight Night ต้องขอบคุณบอสชาตรีเป็นโอกาสที่ดีผมจะได้ชกเป็นครั้งที่สี่ในรอบเจ็ดเดือนของปีนี้ครับถ้าผมไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนผมพร้อมที่จะชกและรับความท้าทายใหม่ๆครับผมพร้อมเสมอในปีนี้ผมเปลี่ยนไปเยอะครับตั้งแต่การซ้อมผมเสริมเทคนิคหลายๆอย่างเข้าไปเช่นเรื่องการปิดเกมผมก็เปลี่ยนความคิดไปจากเดิมเลยครับถ้าปิดเกมได้ผมก็จะปิดเลยจะไม่ยื้อเวลาคู่ต่อสู้เหมือนเมื่อก่อนครับ ต่อมาทางด้านของซุปเปอร์เล็กยังกล่าวอีกว่านะครับ ผมยังมองคู่ชกของผมอันตรายเสมอครับ ทาเกียเป็นมวยที่ทน มีหมัดชุดที่ดี เป็นสิ่งที่ผมต้องระวัง ผมดูแล้วหมัดเขาประมาทไม่ได้เลยครับ ทั้งช่อฟ้าและแบล็กแพนเทอร์ก็โดนหมัดน็อกทั้งสองไฟต์เลยครับ คือจังหวะมันโดนกันได้ครับ แต่ผมไม่เป็นเหยื่อรายที่ สาม ของทาเกียแน่นอนครับมาซุปเปอร์เล็กยังบอกอีกว่ารอบนี้ผมเตรียมอาวุธไปหลายอย่างครับ เขาเป็นมวยหมัด ผมก็ชอบครับ อาจจะเข้าทางผมก็ได้ อยู่ที่ว่าผมจะทำบนเวทีได้ไหม หรือจะพลาดโดนเขาก่อนไหม เขาเป็นมวยที่อึดและทน ผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะโดนอาวุธที่ผมเตรียมไปเข้าจุดโฟกัสจังๆ เขายังจะทนได้ไหม และสุดท้ายซุปเปอร์เล็กทิ้งท้ายครับ แต่ผมก็เชื่อในตัวเองนะครับ ส่วนจะชนะแบบไหนก็ต้องรอดูจังหวะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะปิดเกมนะครับ ผมเคยผ่านมวยหมัดหนักๆมาแล้วหลายคน ผมก็คิดว่าผมน่าจะผ่านไฟต์นี้ไปได้ครับ ตัวผมเองอยากที่จะโชว์ฝีมือให้เต็มที่ อยากให้แฟนๆที่เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ โอ้โห ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของทางซุปเปอร์เล็กแล้วครับ รู้สึกว่าวันเสาร์นี้ที่จะถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองที่จะฟาดกันกับทางทาเกียครับ บอกเลยว่ามีนับมีน็อกให้เห็นแน่นอนครับ ถ้ากล่าวถ้าพูดไว้แบบนี้แล้ว อยากดูความมันเต็มทนแล้วครับ ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากเชียร์ทางด้านซุปเปอร์เล็กแล้วก็ทางเพชรจีจ้าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนไทยของเราสู่แชมป์โลกครับผม ขอบพระคุณครับ